สวัสดีครับ ผมชื่อมูฮัมหมัดบุญเรียนยูนุ รหัส Project BME 08ทำ Project การวิเคราะห์แขนด้วยกระบวนการภาพ ก็ ที่ทำอยู่นะครับเป็นการวิเคราะห์มุมของข้อศอกออกมาโดยการจับภาพจากกล้องของเว็บแคม ทีนี้ก็คือในการจับหาวัตถุ ก็คือ3ตำแหน่งเราต้องสร้างแกนของแขนออกมา2แกน ก็สองแกน จากนั้นก็ ในการหาแกน2แกนก็คือเราต้องสร้าง จุด3จุดก็คือ3วัตถุก็สร้างออกมาเป็น2แกน ในที่นี้เราใช้ เซนเซอร์แสงสีฟ้าก็คือใช้ไดโอดสีฟ้า ในการ รับภาพเข้ามา จากนั้นก็ จะภาพที่รับเข้ามาเนี่ย จะวิเคราะห์ผ่าน Vision Builder โดยการ สังเคราะห์ ให้เหลือแต่แสงของสีน้ำเงิน ก็ได้ประมาณนี้ครับ ที่ <laughs> รูปฝั่งขวามุมขวาก็คือภาพที่วิเคราะห์ออกมาแล้ว ก็จะได้ออกมา3จุด เป็นภาพสีขาว จากนั้นเราก็จับวัตถุสีขาวออกมา3วัตถุ แล้วก็สร้างออกมา2แกนก็จะได้มุมของข้อศอก แล้วก็สร้างกราฟออกมาจากข้างล่างเพื่อแสดงความถี่ในการบริหารของผู้ป่วย เพราะถ้ากราฟออกมา เพี้ยนหรือไม่สม่ำเสมอแสดงว่าผู้ป่วยไม่ได้บริหารตามที่เราวางไว้ ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมาก